โอ้แบบใกล้ๆเลยนะครับแม่แม่ โอ้อะไรไหมเจ้า กินต่อเลยกินต่อเลยไม่
เอาดีๆเอาดีๆจ้าสวยอึบเออ <laughs> อุ้ยเฮีย
สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้มาดูจันเจ้ากินนมกันนะครับแม่แม่ เราจะพามาชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ โอ้โหแม่แป้งค้างแล้วขอถ่ายหน่อย ดูครับดูครับ ชมช้างกินนมแบบใกล้ๆ โอ้แบบใกล้ๆเลยนะครับแม่แม่ โอ้อะไรไหมเจ้า กินต่อเลยกินต่อเลยไม่ต้องมาเล่นกับพี่เพิ่มกินนมต่อไป อุ้ยอุ้ยอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอเอากินอีกกินอีกเออ พาชมแบบใกล้ๆนะครับแม่แม่ เสียงดูดนมไหม เสียงดูดนมไหม อี เอากินดีๆโอ้ยโอ้ยอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว <laughs> นี่นะครับแม่แม่ เอฟ ซี วันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศ ยามเย็นนะครับของโรงช้างดาวเคียงเดือนนะครับแม่แม่ครับวันนี้เราไม่มีกิจกรรมอะไรเลยนะครับ ก็กำลังเตรียมของเก็บของนะครับดูกล้วยดูอะไร นะครับแม่แม่ตอนนี้กล้วยเหลือประมาณ สิบหวีมัน เย็นนี้เราน่าจะได้ ไลฟ์กล้วยกันนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับขอกล้วยไว้นะครับเพราะว่าวันนี้พี่ดาวไม่อยู่พี่ดาวไปแห่งานนะครับ ก็ให้ดูความสะอาดลง ช้างก็จะประมาณนี้นะครับ อะไรให้เล่นๆนะครับดูจันเจ้าเล่นๆเนาะ <laughs> เฮ้ย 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 เออเดี๋ยวนี้เขาดีกันแล้วเหรอ เดี๋ยวนี้เขาดีกันแล้วเหรอเจ้าดีกันกับพี่หลงแล้วเหรอ โอ้ย <laughs> นี่ก็เป็นช่วงที่เราเก็บขยะเสร็จใหม่ๆนะครับแม่แม่ปี โรงช้างก็จะประมาณนี้เลย นี่ นะครับแต่ก่อนน้องจันเจ้าอยู่ตรงนู้นนะครับวันนี้แล้วก็ย้ายมาตรงนี้นะครับแต่เราก็ต้องกวาดตรงนี้ด้วยเพราะว่าเศษขยะนะครับ ห่วยมาดามคิดฮอดไป เสียงรถสิบล้อผู้อื่นมันเป็นเสียงรถลูกเจ้าของอุ้ย โอ้ยอันนี้ก็ว่าแต่รถลูกเจ้าของนี่นั่นแหละเนาะ <laughs> นี่นะครับมาดามผูกตรงนี้นะเพราะว่าถึงหญ้านะครับแม่สีต้องผูกตรงนี้นะทุกวันจะผูกตรงนี้นะครับ รอบนี้ถึงหญ้านะครับแม่แม่ เจ้าเอ้ย เจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ย อุ้ย มาดามคือเขียดนี่ยังเขียดข้าเขียดแน่เด้อ เฮ้ย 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 นี่นะครับวันนี้ วันนี้ขี้ดื้อก็จะ นิ่งๆหน่อยนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ เออ วันนี้นิ่งมากเลยจันเจ้า เอาจ้าสวยๆแม่ตีชมก่อนเร็ว จ้าสวย สวยสวยดีๆเออจ้าสวยไหมเร็วสวยแค่นึงเร็วสวยเออ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยจ้าสวยเออ เดี๋ยวไปปื้มไปหาของกินมาให้กินนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ครับก็เป็น กล้วยที่เหลือของเรานะครับแม่แม่เราก็จะไปให้ เจ้าแม่แป้งแล้วก็พี่เดือนตอนนี้เหลือสี่หวีแล้วนะครับเราก็จะไปหา กล้วยมาไว้ให้น้องๆนะครับแม่แม่ เพราะว่ากล้วยหมดแล้วกล้วยหมดแล้ว กล้วยหมดแล้วจ้ากล้วยหมดแล้วจ้า ฮือฮือฮือ เอา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเอามาดามเอา เดี๋ยวค่อยกินจ้าค่อยกินเอาให้มาดามแล้วนะครับแม่แม่ เดี๋ยวพาไปชม รวงช้างพี่เดือนก่อน ก็จะสะอาดได้ประมาณนี้นะครับแม่แม่เพราะว่าพ่อเลินไม่อยู่เนาะ ผมก็เอาคาดคาดเอาก็จะได้ประมาณนี้อันนั้นก็ข้างหลังนั้นเป็นเศษอ้อย ส่วนตรงนั้นก็จะไปเก็บอยู่นะครับถ่ายคลิปก่อนกลัว กลัวแดดจะหมดครับกลัวจะมืดนะครับก็เลยถ่ายคลิปก่อนตรงนั้นก็ผมก็จะข้ามไปเก็บเอานะครับแม่แม่พี่ครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ของพี่เดือนจะได้ประมาณนี้เลย แล้วก็จะเอากล้วยให้ได้กินเหมือนกันทุกเชือกนะครับแม่แม่ครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่โยนครับ ของยันเจ้าอยู่นู่นนะครับ ใจช่วยใจช่วยใจช่วยแล้วใจช่วย ช่วย อ้าววันนี้ หลังจากเก็บขยะเสร็จก็ให้กินไปแล้วคนละหนึ่งหวีอันนี้เป็นหวีที่สองนะแม่สิ <laughs> ใจสวย ใจสวยสวยเร็ว เจ้าสวยเร็วเจ้าเร็วอือแบบขี้ข้านเบาเบา เอาดีๆเอาดีๆจ้าสวยอือเออ <laughs> อุ้ยเฮีย เฮียเอ้ยกินมาเหลือหอดเปลือกมันน่ะ แชบจุดเปลือกแชบแล้ว เออเออเอาคายเปลือกแล้ว <laughs> ไม่ปอกนะครับให้น้องปอกเอง <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ใจสวยเออ เอาเอามือเอามือไม่เอาเอาให้ให้ป้อนละเอาพี่ปื้มป้อนก็ได้อะเหยียบ อยากให้ป้อนก็ไม่บอกเออ เออ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ จ้าช่วยช่วยอือถอนสายบัวถอนสายบัวเอ้ย ยิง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 เออ เออให้พี่ปื้มป้อนบ่ ชอบให้ป้อนนะจันเจ้านะครับแต่พ่อเลินบอกว่าห้ามป้อนดุบ่อยนะครับเดี๋ยวน้องติด ต้องให้น้องจับกินเอง <laughs> จ้า ถอนสายบัวเออถอนสายบัวเออเออ หยิบเอาไม่เอาไม่เอาไม่ป้อนแล้วหยิบเอาเก็บเอา อ่ะเก็บเอาเออ ไม่ป้อนไม่ป้อนเดี๋ยวน้องจันเจ้าจะติดเป็นนิสัยนะครับแม่แม่ จ้าสวย สวยเออถอนสายบัวนะครับโอ้ยดูดู ไม่เอาหยิบเอาเออหยิบเอาเออ ให้ตะกันป้อนเว้ย ชอบชอบนะชอบให้คนป้อนนะครับจันเจ้า <laughs> ป้อนไม่ได้ เดี๋ยวหนูจะติดเป็นนิสัย อุ้ยอุ้ยปุ่นปุ่นถือกล้วยพร้อมเอาเอาเปลือกกล้วยมาแลกเลย เปลือกกล้วยมาก่อนเออเอาเปลือกกล้วยมาไม่เอาเปลือกกล้วยมาก่อน เออแล้วเอากล้วยไปแลกอ่ะเอากล้วยไปเออ เอาเฮียอีกโอ้ยเนาะ <laughs> กินหอดมือเจ้าของมาเลย นี่นะก็เป็นบรรยากาศยามเย็นก็จะสะอาดได้ประมาณนี้นะครับแม่แม่โรงช้างส่วนของพี่เดือนก็ สะอาดได้ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเข้าไม่ได้นะครับต้องใช้อ้อยล่อแล้วก็เอาคาดคาดเอานะครับจะเข้าเอาไม้กวาดไปกวาดไม่ได้นะครับ จ้าสวย เออ หึง ปึ๊บโอ้โห อายอยอายอยอายอยไหมเอาพี่ปื้มให้กินเองอีกครึ่งหวีโอ้หวีใหญ่มากเลยนะครับกล้วยหวีนี้ ไป จัดการหม่ำหม่ำเองเลย หม่ำหม่ำเองเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย หม่ำหม่ำเองเลยส่วนของมาดามหมดตั้งนานแล้วนะครับ วันนี้ก็จะให้ดูน้องกันเจ้ากินเอง วิธีการกินของน้องนะครับ <laughs> เฮ้ย มันจะได้กินมันนั่นนั่น นั่น อ๋อเหยียบก่อนเหยียบทำไมอ่ะ โอ้ อู้ โอ้โห รุดออกเบิดเลยดูนะครับดูวิธีการกินใหม่นะครับแม่แม่ อันดับแรกสลัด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  เข้าปากแล้วดูวิธีคายเปลือกนะครับ โอ้สลัดสลัดเออ โอ้ โอ้โอ้เปลือกบ่คายเลยรุ่นนี้ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับแม่แม่เดี๋ยวต้องขอตัวลงปิดคลิปนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหากล้วยให้น้องๆกินก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่างพังจันเจ้า by ปืมปอนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่แม่สวัสดีครับ